เคยเห็นไหมคะ ที่บ้านเราเรียก ตำนินทอง เขาจะเก็บยอดไปนึ่งใส่ ปลานะคะ แต่ลูกมันเขาบอกว่าทานได้นะ แต่เราก็ไม่เคยทานสักที เดี๋ยวเราจะลองทานดู อ่ะ หาลูกที่มันสุกๆ ลูกที่มันสีเหลืองๆนะคะ อ่ะ ลูกนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิม ลูก นี่ค่ะ ตำนินทอง บ้านเราเรียกตำนินทอง แต่ไม่รู้ว่า ที่ไหนเรียกอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ เราจะมาลองชิมดู เขาบอกว่าทานได้ นี่ค่ะ อืม รสชาติดีนะคะ มันจะหวานหวาน มีความหวานแล้วก็มีความหอม อืม หวานหวานหอมหอม